ผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพภายใน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2556 องค์ประกอบที่ 1 กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา วิธีดำเนินการ กำหนดผู้รับผิดชอบและดำเนินการติดตามตรวจสอบคุณภาพภายในโดยภาพรวม ของสถานศึกษา นำผลการติดตามตรวจสอบมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ประโยชน์ ส่งผลให้มีมาตรฐานการศึกษาที่สะท้อนอัตลักษณ์ และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษาที่เด่นชัด โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ประกาศค่าเป้าหมาย แต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ ให้กลุ่มผู้เกี่ยวข้องรับทราบทั่วถึง กำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดทำระบบสารสนเทศให้เป็นหมวดหมู่ ถูกต้อง ครอบคลุม ทันสมัย และพร้อมใช้ จัดทำรายงานประจำปีที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารการจัดการศึกษา โดยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 5.00 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 2 จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา วิธีดำเนินการ ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของสถานศึกษา โดยใช้ข้อมูลตามสภาพจริง กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพผู้เรียนที่สะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกำหนดวิธีการดำเนินกิจกรรม ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา พัฒนาบุคลากรและการบริหารจัดการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ กำหนดแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นจากภายนอกที่ให้การสนับสนุนทางวิชาการ กำหนดบทบาทหน้าที่แนวทางการมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้เรียน บิดามารดา ผู้ปกครอง องค์กรหน่วยงานชุมชนและท้องถิ่น ร่วมรับผิดชอบและดำเนินงานตามที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือคณะกรรมการสถานศึกษาให้ความเห็นชอบ จากการดำเนินงานส่งผลให้สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทุกฝ่าย การจัดโครงการกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ คิดอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คิดสรุปความ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 4.91 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 3 จัดระบบบริหารและสารสนเทศ วิธีดำเนินการ ดำเนินตามขั้นตอนวงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA คือมีการวางแผน การปฏิบัติตามขั้นตอน การตรวจสอบ การดำเนินการปรับปรุงแก้ไข แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ถูกต้อง และสามารถมองเห็นอัตลักษณ์ของสถานศึกษาได้ชัดเจนขึ้น จัดโครงสร้างระบบบริหารของสถานศึกษาครอบคลุม 4 งาน ได้แก่ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมกำหนดผู้รับผิดชอบที่มีความรู้ความสามารถอย่างชัดเจน และเอื้อต่อการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการจัดทำระบบสารสนเทศอย่างเป็นระบบ ถูกต้องทันสมัยและเป็นปัจจุบัน สามารถเชื่อมโยงเครือข่ายกับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานอื่นๆ นำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ปรับปรุงพัฒนา วางแผน ดำเนินการติดตามและประเมินผลการบริหารการศึกษา สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 4.67 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 4 ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา วิธีดำเนินการ ดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ปฏิบัติตามกรอบระยะเวลา และกิจกรรมโครงการที่กำหนด โดยผู้รับผิดชอบและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบตามที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด จากการดำเนินงานส่งผลให้มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สามารถตอบสนองต่อวิสัยทัศน์ ปรัชญา และพันธกิจของโรงเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับโอกาสการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 5.00 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 5 จัดให้มีการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา วิธีดำเนินการ กำหนดคณะกรรมการผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา ทั้งระดับบุคคลและระดับสถานศึกษา ผู้มีส่วนร่วมเกี่ยวข้องจำนวน 3 คน อย่างน้อยภาคเรียนละ 1 ครั้ง รายงานและนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพัฒนา เตรียมการและให้ความร่วมมือในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา จากการดำเนินงานติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้นำข้อมูลความก้าวหน้าของการดำเนินงาน มาใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จัดทำรายงานและเตรียมความพร้อมรองรับการประเมินคุณภาพภายนอก สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 5.00 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 6 จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา วิธีดำเนินการ กำหนดให้มีคณะกรรมการรับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวน 3 คน ศึกษาหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการประกันคุณภาพ ตามกฎกระทรวง ประชุมวางแผนติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ แบ่งหน้าที่ผู้ติดตามตรวจสอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ตามระบบการประกันคุณภาพภายใน 8 องค์ประกอบ จัดทำตารางการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาสามารถนำผลการติดตามตรวจสอบ มาใช้ในการปรับปรุงพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 5.00 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 7 จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน วิธีดำเนินการ จัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา ครอบคลุมตามรูปแบบที่หน่วยงานต้นสังกัดกำหนด โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนา เสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบ เผยแพร่รายงานต่อสาธารณชน หน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 4.67 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ 8 จัดให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง วิธีดำเนินการ ส่งเสริมแนวคิดเรื่องการประกันคุณภาพการศึกษา ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เกิดขึ้นกับครูอย่างต่อเนื่อง บุคลากรทุกคนในสถานศึกษา นำผลการประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการบริหาร และการเรียนการสอน เผยแพร่ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนา ส่งผลให้สามารถนำผลการประเมินไปใช้ในการวางแผนพัฒนา และปรับปรุงระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สรุปผลการประเมินตนเอง คะแนน 5.00 ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม